เมื่อยบ่
ฮะ
เมื่อยบ่
เมื่อย
เมื่อยต่อไปแหละ <laughs> หอย หอย จะมีเสียมขวยหอยได้ได้มื้อนี้ ลืมมาเสียมมาพี่น้อง มีสิแกงหน่อไม้ มันบ่น้อย
โอ้ไทยก็ เอาเมียงบ่ได้เนาะเก่าบ่ได้ คันใหม่ลองไถนาได้เนาะ กับทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิดสุขู่สู่คน ถือว่าเอาพุ่นก็ย้ายเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะบัดนี้เฮาสิมา ไถบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ่าไถให้หญ้ามันตายก่อนแล้วก็ อีกสองมื้อเฮาก็สิมาหว่านหว่านข้าวพี่น้องเนาะหว่านกล้าหั่นแหละเพราะว่าเฮาใส่ไว้เด้อเด้ ถือว่ามื้อนี้ก็ อากาศก็ บ่ร้อนบ่หนาวพี่น้องเนาะบดเบิดมื้อมื้อนี้ ไปตะลุยพี่น้องเลยเดี๋ยวค่ำ บ่ได้ใส่ตีนเด็กพี่น้องเนาะเอาตีนยาง ว่าเฮา บ่ได้ไถนั่นเด้บัดเมื่อมาบ้านเฮาก็เปลี่ยนตีนเด็ก อยู่หน้าคือเก่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย ธรรมดาเนาะ เอาเด้อ
ไปไป สบายดีเด้อเนาะ
เอาเด้อชื่อทำไม โอ้
ใส่ตะกร้าไว้ มวยหยาเกิด พอดีแล้ว บ่ลมปานใด มีไถง่าย อืมคือ ข้อยบ่ได้ย่างตามเจ้าได้ <laughs> ข้อยไปเบิ่งคันนาขาดก่อนเด้อ ไปเบิ่งคันนาขาดพี่น้องเอ้ย ป้าให้ให้ขาดกวางปีนี้ค่ะ บ้า สิเฮ็ดแนวใดน้อจั่งสิอยู่ปีนี้ ขาดบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย กว้างว่าสิจ้างเพิ่นรุดถมเนาะ เพิ่นมาเบิ่ง แพงนะพี่น้องเอ้ย ห้าพันพู้นน่ะ ป้า บ่าวบุญเผยได้ว่าบ้าแพงอีหลีห้าพัน ขาดลงห้วยเลยบอกว่าอันจำว่าสิรุดก็สิรุด โพนนี่ลงไปใส่เนาะเพิ่นก็ได้ว่าจำได้รุดแล้วก็แปลงให้หน้าเลย แปลงให้หน้าหายเลย ห้าพันพู้นเด้พี่น้องเอ้ย ขาดเป็นสุกเป็นห้องเบิดแล้ว หายมากไงจักสิเฮ็ดแนวใดแหล้วปีนี้ ขาดกว้างอีหลีเอาอิหยังมาปลูกใส่ก็บ่อยู่เดะ ขาดลงห้วยเลย ฟองบักใหญ่ สิเฮ็ดแนวใดมันจึงสิอยู่ นั่งอยู่เทิงพี่ใด <laughs> นั่งเบิ่ง บ่าวบุญเผยเพิ่นไถ นี่ เอาหน่อไม้เมื่อแกงแลงมื้อนี้ได้หน่อไม้ถุงหนึ่งพี่น้องเอ้ย สิแกงกินแลงเลย ข้าวแลง สำเอาเสียมมาขวยหอย บ่ได้เอามาเอาผ้าพันเอาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย กอเพิ่น ไผว่าก็นอนแล้วนอนอยู่เถียงพู้น อยากนอน นอนเว็น สิแล้วแล้วสิแล้วแล้ว ยังบ่หลายปานใด ลงไปเบิ่งดู เมื่อยบ่
ฮะ
เมื่อยบ่ เมื่อยต่อไปแหละ หอย หอยหอย จะมีเสียมขวยหอยได้ได้มื้อนี้ค่ะ ลืมมาเสียมมาพี่น้อง มีสิแกงหน่อไม้ มันบ่น้อยนี่บัดนี้โอ้ขี้งูแห้ง ไถบ้านเด้เนาะ หวานปะไว้ ยืนข้ามเอวเบิ่งคักแท้ พอแล้ว แล้วแล้วพี่น้อง ตะกร้าเฮา ไม่หวาน จักสองมื้อ เขาบ่ได้ปานใด ครึ้มฟ้าครึ้มฝน คันทายเด้
เอาพี่น้องเนาะ ถือว่า เรียบร้อย อันนี้เราไถฮุดไว้ซื้อพี่น้องเนาะไถ หญ้ามัน อ่าตายแล้วก็ลบเนาะแต่มือเขามาว่าเนาะก็สิไถอีกรอบนึงแล้วก็เคลียร์ไปแล้วก็ ผ่านเลยพี่น้องเนาะ
ม่วนแท้เสียงรถไถเจ้านี่
ยังใหม่เลย
แตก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 
ไปสักพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ อ่าจบคลิปไปเพียงนี้ก่อนเนาะพบพ้อกัน ที่เที่ยงพี่น้องเลย ไถมันดังเนาะไป พี่น้องเนาะ ตอนนี้ทั้งบ่าวเผยก็ขึ้นมาแล้วพี่น้องเนาะ ขึ้นมานั่งอยู่กระท่อมหมูมีหาโมงนี่แหละพี่น้องเลย อ่าคือ อีกจัก สองมื้อพี่น้องเนาะจังสีมาว่านบัดนี้เพราะว่าเขาแซ่เข้าไว้เด้ แซ่เข้าไว้เขาก็ไถ ไถหุดไว้กบหญ้าไว้ก่อนพี่น้องเนาะ อ่า เดี๋ยว ติดตามเบิ่งน้ำกันพี่น้องเนาะบัดมื้อมาว่านเดี๋ยว สิ ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกันพี่น้องเลยเนาะ เฮ็ดกาเฮ็ดมุ้งอยู่บ้านเฮาเนาะวิถีชีวิต เฮ็ดไร่เฮ็ดนาพี่น้องเลย อ่า ถึงว่าเผยกะสิบ่ได้ออกไปข้างนอกกะสิถ่าย บรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะวิถีชีวิตหรือว่าหาอยู่หากินเนาะ อ่าตามป่าตามดงแล้วก็ตามไร่ตามนานี่แหละพี่น้องเลย อ่ามีหยังก็สิอัปเดตดงทางบ้านเผยกันเนาะ ก็บางเทื่อก็อยากยากอยู่พี่น้องเนาะเพราะว่าอยู่หน้ากับบ่มีไผได้พี่น้องเนาะ อ่าใช้แสงอาทิตย์ก็ บาง บางมื้อก็มันมันบ่แดดก็คือสากบ่ได้นะพี่น้องเนาะ อ่า ก็ยากยากอยู่พี่น้องแบตนี่ประมาณอ่าบ่กุ้มมื้อครับ หาเงิน อ่าซื้อแบตสำรองก่อนทางบ่าวเผยก็ได้ อ่าอยากได้อยู่ได้พี่น้องเนาะก็ มันสะดวกอะนะ เฮาถ่ายคลิปถ่ายหยังเฮาก็สากแบตน้ำมันก็ กุ้มมือสองมืออยู่พี่น้องเนาะเฮาก็เพื่อเที่ยวเมื่อสากอยู่บ้าน มาได้เฮ้ย ไม่ใช่น่ะ อืม เอ้ยไฟมาไต่อยู่หน้าบ่ เฮ็ดได้ซะ ข่อยก็หาอยู่ข่อยก็ มันหักบ่ได้ ลูกสาวออกมาไปดินมาอะไรพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็คือยังบ่ทันได้กลับเด้อพี่น้องเนาะเพราะว่า ยังรอถ้าเบิ่งงัวอ่ากลับลงมาอยู่ว่าเราต้องนับเบิ่งว่าครบหรือบ่เนาะ มานามื้อนี้ก็ กินข้าวกับ อ่าต้มมีเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ อ่าหนังเค็มบ้านเฮาเนาะหนังเค็ม ผู้ละเส้นผู้ละต่อก็ว่ากันไปพี่น้องเอ้ยกินสิ้นเขานะเขายังกินนางเขาเบิด เจอหนังเค็มเส้นหนึ่งเด้อโอ้ยกินข้าวบ่ไงก็เบิดบาด ยังน่ะ
ตื่นไก่คนละตื่นกัน
เมื่อยังแต่หกแต่เว้นให้ลูก
เบิ่งง่วนค่ะเบิ่งง่วนไม่ว่า
ละคำ นี่บ่สิมานอนนาน่ะ ถ้าได้คำอยากเมื่อแหละ โอเคจ้ะพี่น้องเนาะสำหรับที่นี่ทางบ่าวเผยกะ จะได้ขอตัวจบคลิปแล้วพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดกะ กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี พี่น้องเบิร์สุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อกัน อ่าในมื้อหน้าหรือว่าตอนหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องเบิร์สุขุสุคนเบิร์ทุกท่านเนาะ อ่า ที่เข้ามาติดตามรับชมและก็เป็นกำลังใจทั้งบ่าวบุญเผยเนาะ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อเนาะอายุมั่นขวัญยืน อ่าขึ้นเหนือลงใต้ก็ขอให้ตลอดปลอดภัยพี่น้องเลยเนาะ เฮ็ดรายการนั้นใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเด้อเนาะมีความสุขกายสบายใจ อ่าตลอดปีตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อสบายดีป้าลุงก่อนลูกล่ะ
สบายดีป้าลุง
พบพ้อกันไหม
พบพ้อกันไหม มื้อนี้สิเมื่อแล้ว
สิเมื่อไร
มาแล้วเนาะ
อ๋อมึงไงหมูแดงครบละภาคนะนี่ มาใช่นี่
ดู
อืมให้มุดครบบ่นี่ โอ้ยเนาะ หมูแดงนี่กินข้าวยังหมูแดงนี่
กินข้าวกับหมูน้ำไม้
แกงหน่อไม้
เลย
ให้หาหน่อไม้
แม่
อืม ใช่ว่าสิมานอนนาคืออย่างเมื่อแต่ว่าตัวเว้นแท้
เว้นนะอยากเมื่อไว้อยากนอนเนาะ
เอ้านอนเถียงหน้าเนี่ยเนาะ
บ่วันบ่มีหมอนขีดนอนเลย
อืมอาบน้ำเลยบ่
ยังอยู่
อืม อืมเรียกว่า
บ่ได้มาลูกก้าเลย
หึ
บ่ได้มาลูกก้า
มาจ้ะ
มา
เออเอาละเอามาเลย
มาบ้านเขานี่แล้ว
มาบ้านเขาเนาะ
เออ
อีกสองมื้อมาบ้านเขาพี่น้องเลยเนาะ
อีกเท่านี้บ่
เอาอีกรุดอีกแนวนึง
ถึงผ้าลายน่ะ
อีกคำนี้
นี่อีกแค่นี้
เอ้นี่ อ่าแค่ว่ากะ
<laughs>
สิมาขนเครื่องขนของมานอนอยู่นาเลยพี่น้องเนาะทางบ่าวบุญเผยก็ได้
ขนเครื่องขนของ
อ่าถ้าว่า
แม่
บางมื้อว่าง
อื่นมืออื่นมาขนเครื่องขนของแล้วบ่
ออกไปถ่ายคลิปก็ คือได้ขี่รถจักรเข้าเมืองเนาะ
กินน้ำ
หรือว่า
กินน้ำ
เที่ยวไปเที่ยวมาแหละพี่น้องเนาะ อ่าไปซะพี่น้องเนาะมื้ออื่นเด้อพบพ้อกันใหม่ หรือว่าคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะสบายดีทางแม่อรุณนำ ได้ยังได้แต่ได้หน่อไม้นะเมื่อมื้อแกงมื้อแลงนี่
อร่อย
ข้อยว่าคนบ่กินหน่อไม้แฮมเนาะเฮ็ดได้สบายนี่
กินกับเจ้า
อ่าเอ้า
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
บ๊ายบายพี่น้องเนาะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ว่าสุดใจใช่ปะ